โอเคครับ เป็น sharp ที่ 2 นะครับ อันนี้คือครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้เขียนโปรแกรมไปนะครับ ก็มีหน้า Index หน้าเมนู หน้า inc แล้วก็ condb นะครับ ซึ่งเรารันโปรแกรมตอนนี้ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ส่วนที่หายไปก็คือตัวที่เป็นตัวดักค่านะครับ ที่เป็น query ตรงนี้แล้วก็ส่วนบนมุมขวานะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขเมนูตรงนี้นะครับ และยังทำงานได้ปกตินะฮะแก้ไขเมนูตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราจะแก้ไขตรงนี้เลย ก็หน้านี้มันอยู่ที่เมนูนะฮะหน้าเมนู เดี๋ยวไปที่หน้าเมนู หน้าเมนูตัวแรกคือ query ตัวนี้มันไม่ต้องไปยุ่งมันนะฮะมี sign out ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งมัน หน้าเมนู เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกเลยก็คือ dashboard อันนี้ตัว dashboard เขียนว่าเป็นหน้าหลักก็แล้วกัน dashboard เป็นหน้าหลัก หน้าแรกก็แล้วกัน หน้าแรก หน้าแรกนะครับ แล้วก็ index ตัวนี้เป็นให้แก้ไขเป็น index.php php นะครับสองจุดนะฮะ แล้วมีอะไรอีก หน้าแรกเป็น index.php กด save นะ Ctrl S ลองรันดูก่อนครับ ลองรันดูปุ๊บ เปลี่ยนแล้ว กดได้ปกตินะครับ ตัวต่อมาตัวนี้มันเลื่อนลงนะครับ มันเลื่อนลง ตรงนี้เลื่อนลง เราอาจจะไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ลบมันออกไป ตัว div ตัวนี้ลบออกไป ผมลบออกไปนะฮะ save รันดูใหม่ปึ๊บไอคอนมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ผมก็เป็นเข้าสู่ระบบผมลบออกไปก่อนเลยนะครับ ลบออกไปให้หมดเลย ตัวไหนผมไม่เอาผมก็จะลบออกไป เข้าสู่ระบบปึ๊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 บ li ตรงนี้นะ ลบผม save Ctrl S นะครับ รันดู หน้าแรก อันนี้ sign out sign out ตรงนี้ผมก็จะลบออก ตรงนี้ ใช่ไหมลบเป็นจุดก็ได้ครับ ตรงนี้ลบออกไป div ตัวนี้คือตัวนี้ อันนี้คือตัวนี้ อันนี้คือตัวนี้ แล้วก็อันนี้คืออันนี้ แล้วก็กด Ctrl S Save แล้วเราจะมาแก้ไขเมนูตรงนี้นะครับ มีเมนูอะไรบ้างเราก็ก๊อปมีหน้าแรก อันนี้คือส่วนที่เป็นหน้าแรก นี้ส่วนที่เป็นไอคอนตัวนี้ left ตัวนี้ผมลบออกไปใส่ sharp ไว้ก่อนนะฮะใส่ sharp ไว้ก่อน นี่ใส่ sharp ไว้ตรงนี้นะเดิมมันเป็นเพจไอคอนอะไรก็ว่าไปนี่ใส่ sharp ไว้ ตรงนี้ก็แก้ไขเป็นเข้าสู่ระบบ เข้า สู่ระบบ save Copy มาเรื่อยๆนะครับ Copy มาเรื่อยๆอย่างนี้ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นจองห้องประชุม จอง ห้อง ประชุม ตัวต่อมาประวัติการจองห้องประชุมประวัติ การจอง ห้อง ประชุม save run ดูครับ ปึ๊บอย่างนี้เนาะเดี๋ยวค่อยแก้ไขไอคอนนะครับ มานี้ต่อ ปีไปเรื่อยๆนะฮะปึ๊บ นี่จัดการข้อมูลผู้ใช้งานจัดการ ข้อมูล ผู้ใช้งาน จัดการข้อมูลผู้ใช้งานระบบ ตัวต่อมาจัดการข้อมูลห้องประชุม จัดการ ข้อมูลห้อง ประชุม Save Ctrl S รันดูครับรันดูเรื่อยๆ โอเค เมนูถัดไป เลื่อนลงมา2เมนูนะฮะ อนุมัติการจอง อนุมัติการจอง ห้อง ประชุมทั้งหมด ห้องประชุมทั้งหมด ไปเลยครับประวัติการจองห้องประชุม ประวัติ การจอง ห้องประชุม ประวัติการจองห้องประชุมอีกอันหนึ่ง ตรงนี้เป็นออกจากระบบ ออกจากระบบโอเคเซฟ ปุ๊บ นี่ไอคอนตัวนี้ด้านหน้าเห็นไหมฮะอันนี้คลิกไม่ได้นะครับ ก็จะมีหน้าแรกเข้าสู่ระบบจองห้องประชุมประวัติการจองห้องประชุมประวัติการจองจัดการข้อมูลผู้ใช้งานระบบจัดการข้อมูลห้องประชุมอนุมัติการจองห้องประชุมทั้งหมดประวัติการจองห้องประชุมซ้ำไม่เป็นไรนะฮะออกจากระบบโอเคทีนี้ไอคอนตรงนี้มันเปลี่ยนได้เช่นเข้าสู่ระบบเราดูตรงนี้ฮะ เข้าสู่ระบบตรงนี้มันจะมีคลาสไอคอนตรงนี้อยู่ น่าจะเป็นตัวนี้นะ เมนูไอคอนตัวนี้ คลาสที่เป็นเมนูไอคอน นะครับลอง Copy ตัวนี้แล้วไปวางใน Google ดู จะเจอไหม ลองดู Library พวกนี้นะครับนี่ น่าจะใช้ได้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ ถ้าเราพิมพ์เป็น KEY KEY เจอไหม Material เราลองเปลี่ยนเป็น ก็มันมีอยู่ฮะเนี่ยมันมีกลุ่ม ล็อกนี่ ลอง Copy ตัวนี้ไป ใช้คำไหนเนี่ย ใช้คำไหนครับ ถ้าจะให้ดีก็คือไปใช้คำของเขาเลยก็ได้นะครับเมื่อกี้ตรงนี้มันมี ไอคอนของมันอยู่ นะครับแต่เราลบลิงก์มันออกไปแล้วนะครับตัวนี้มันเป็นเมนูไอคอน contact ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็น key k ตรงนี้นะ key ลองดูฮะ ว่ามันจะได้ไหม เนี่ยได้เห็นไหม key แก้ตรงนี้นะฮะ อันนี้ห้องประชุมผมเป็น ห้องเป็น room ได้ไหม room ลองดูนะฮะเดา ไม่ได้ จอง เช็ค CSE เช็คเช็คเช็คลองดูฮะ นี่ได้ ประวัติการจองตรงนี้เป็นเช็คนะประวัติการจองตัวนี้เป็น his History history เป็นประวัติดูได้จะได้ไหมได้ประวัติการจองจัดการข้อมูลผู้ใช้งาน นี่นะอันนี้เดาเลยนะฮะ user ดูซิได้ไหมจัดการข้อมูลผู้ใช้งานไม่ได้ user person person ได้ไหม person ที่แปลว่าคนนะฮะ person ได้ไหมไม่ได้ user user s user ใส่ s เข้าไปด้วยดูซิ ไม่ได้ มันใช้คำว่า contact เมื่อกี้เนาะ user มีอะไรอีกอะ member ได้ไหม ลองดูคำว่า member ไม่ได้ เอาเราใช้คำว่า contact ก็แล้วกัน จัดการข้อมูลห้องประชุม นี่เราก็ใส่ room room หลายห้องได้ไหม room หลายห้องไม่ได้ BOX ได้ไหม box นี่มีบล็อกด้วย อนุมัติการจอง อนุมัติการจองอนุมัติผมก็ใช้คำว่าเช็คกันแล้วกัน เช็ค นี่คือเราเปลี่ยนไอคอนนะครับสังเกตว่าไอคอนก็จะเปลี่ยนเห็นไหม ห้องประชุมทั้งหมด ประวัติการจอง ห้องประชุมทั้งหมดนี่ผมใช้คำว่าบล็อกกันแล้วกัน ประวัติการจองนี้ใส่เป็น history ออกจากระบบอันนี้ผมเป็น out ได้ไหมเอามันจะเจอไหมฮะ ถ้าเราบอกว่า log out ได้ไหม log out มันจะมีไอคอนนี้ไหมฮะ เจอนี่ไงฮะอันนี้คือเปลี่ยนไอคอนนะคุณต้องไปหาดู นะครับสมมติว่าผมได้แบบนี้แล้วห้อง ถ้าอีกวิธีหนึ่งก็คือ copy พวกนี้ไปฮะ ถ้าเราไปหาใน Google บางครั้งก็จะเจอพวกนี้ ไอคอนอะไรต่างๆเป็น material นะฮะ นี่ฮะพวกไอคอนพวกนี้ก็จะเจอ ถ้าเป็น room อย่างเนี้ย เราก็หาห้องเช็ค Copy ตัวนี้เราก็ Copy เนี่ยฮะ ลอง Copy ชุดนี้นี่ปุ๊บตัวนี้นะ ลองเอาไปวางดู ที่เป็น อนุมัติการจองสมมติว่าผม Copy มาวางนี่ปุ๊บ เซฟดูจะได้ไหม นี่ไงอนุมัติการจองได้อยู่ครับไอคอนแต่ก็ดูไม่สวยนะครับก็ดูไม่สวยเท่าไหร่ มันไม่เหมือนเช็ค ดูไม่ค่อย matching เท่าไหร่ ถ้าเราเขียนว่า checkbox ล่ะ ตัวนี้เป็น checkbox ลอง run ดูฮะลองปรับแต่งเอา มันไม่มี เช็คS ตัวนี้ได้นะอนุมัติการจอง จองห้องประชุม ตรงเนี้ย มันมีถ้ามีคำว่า room ห้องเนี่ยห้อง comment contact อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็จะตรงเลยตัวนี้นะ middle contact ด้านล่างนี้น่าจะตรง นี่อันนี้ค่อนข้างจะตรงครับ จองห้อง อย่างนี้ ไอคอนพวกนี้ก็ใช้ได้ สมมติว่าเราเอาตัวนี้ก็แล้วกันนี่ครับ การ์เด้นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ปุ๊บ เราดูปุ๊บ นี่อันนี้อนุมัติการจองเห็นไหมฮะอันนี้ได้ ห้องประชุมทั้งหมดอันนี้ผม back กลับก่อน เช็คกันได้ นี้เป็นบล็อกก็เป็นห้องประชุมทั้งหมดเป็นการ์เด้น ห้อง ประชุม save ปุ๊บนี่อันนี้ผมใช้เป็นห้องประชุมทั้งหมดเนาะประวัติการจองตรงกัน อนุมัติการจองอันนี้โอเคจองห้องประชุม จองห้องประชุมผมอาจจะใช้ สัญลักษณ์ไหนดี จองห้องประชุม ผมจะใช้สัญลักษณ์ ตัวนี้ไหม ไม่ตรงเนาะ เนี่ยตัวนี้ดีกว่า spotting อะไรเนี่ย เอาตัวนี้เนาะ จองห้องประชุมผมใช้คำนี้ปุ๊บ ลองดูฮะ ลองรันดูปุ๊บ นี่ ไอคอนก็จะเปลี่ยน จองห้องประชุม หน้าแรกเข้าสู่ระบบจองห้องประวัติการจองนี่ตรงจัดการข้อมูลผู้ใช้งานระบบโอเคจัดการข้อมูลผู้ใช้งานจัดการห้องประชุม อาจจะไปหาไอคอนใหม่ จัดการข้อมูล ไอคอนเยอะนะครับดูดิเยอะเลย จัดการข้อมูลมีคำว่าห้องไหมฮะมี room ไหม ถ้ามี room เราก็หาตัวที่เป็น room ใส่ หรือถ้าไม่มีก็อาจจะต้องเป็นอย่างอื่น นี่ฮะ น่าจะมี จะต้องมีเวลาหาพวกนี้ นะครับเป็นไอคอน นะครับผมใช้ตัวนี้ก็แล้วกันที่เป็น MM ปึ๊บ การข้อมูลผู้ใช้จัดการข้อมูลห้องประชุมผมไม่ใส่ตัวบล็อกละ ใช้ตัวนี้แทน อันนี้นะอนุมัติการจองเนี่ยไอคอนก็เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้อันนี้ก็ยังคลิกไม่ได้นะครับยังคลิกไม่ได้ แล้วตัวนี้ ก็ไปแก้ไขนะฮะตัวนี้ ต้องให้กลับเป็นหน้า index ตัวนี้อยู่ไหนครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ ตัวนี้บรรทัดที่10นะฮะอันนี้ต้องเป็น index.php ส่วนโลโก้ตรงนี้ เราไม่ใส่ก็ได้ ตรงนี้เหมือนกันนะเป็น PHP refresh ตรงนี้มันก็จะคลิกมันก็จะไม่หายไปไหนนะฮะเป็นไอคอน นี่ อันนี้ก็หน้าแรกยังคลิกไม่ได้นะครับ ยังคลิกไม่ได้เพราะเป็น sharp ไว้อยู่ โอเคนะตรงนี้ ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือแก้ไขแล้วตรงนี้ ดูนะฮะเอาให้ได้ตามนี้นะฮะหน้าแรกเข้าสู่ระบบจองห้องประชุมประวัติการจองห้องประชุมจัดการข้อมูลผู้ใช้งานระบบจัดการข้อมูลเนี่ยเอาไอคอน ลองหาดูนะครับไอคอนสามารถแตกต่างจากนี้ได้แต่ให้เนื้อหาตรงนี้มันครบนะฮะ ข้อมูลด้านล่าง Copyright ตรงนี้ เราก็แก้ไขนะมันอยู่ที่ footer นะฮะ bottom ไม่ใช่ footer bottom Copyright ก็ ระบบ การห้อง ประชุม ออนไลน์ระบบจัดการห้องประชุมออนไลน์ นี่เราก็แก้ไขเป็น ICT รุ่น58 58 ict.pnru. รุ่น58ตรงนี้ก็ใส่ sharp ไว้นะฮะตัวนี้ใส่ sharp ไว้ sharp นี่อันนี้ฟรีนี่เราตัดออก save run ดู ปุ๊บข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นะฮะข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ใส่ sharp รุ่น58 ICT ระบบจัดการห้องประชุมออนไลน์ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็เป็น ICT รุ่น58นะครับ ก็จะประมาณนี้ ดูดีๆนะฮะเอาให้เป๊ะตัวนี้ใส่ sharp นะครับ หน้าตาก็จะได้ออกมาลักษณะนี้เห็นไหมฮะ นี่ก็ยังทำงานได้ปกติ นะครับ ประมาณนี้นะทีนี้ตัวต่อไป เราจะทำลิงก์ มันมี template เนาะ มันมีเพจที่เป็นตัวอย่างที่เป็นฟอร์มใช่ไหม เพจที่เป็นฟอร์ม Basic HTML มีอะไรไหมเนี่ย UI Button Particle อันนี้ไม่เกี่ยวแป๊บหนึ่ง มี Table มีฟอร์มก็มีอันเดียว ชาร์ตก็มีอันเดียวเนาะ Asset มีตัวอย่างไหมไม่มี มีน้อยนะครับถือว่ามีฟอร์มน้อยมาก มีไอคอนน้อยมาก เราก็มาลองใช้จากตรงนี้ฮะ เรามาแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้ นะครับ กดผิด เราก็มาใช้ตรงนี้ได้อันดับแรกนะครับผมจะสร้างฟอร์มล็อกอินขึ้นมา1อัน อันนี้ผมก็ไปที่เมนู dash ไปที่ dash ตรงนี้นะผม save as ตั้งชื่อว่า frm login php ตั้งชื่อนี้ save เลย มาแล้วนะฮะ frm login php เสร็จแล้ว ผมก็ไปแก้ไข ตรงนี้ ผมจะแก้ไขตรงนี้นะ อันนี้ผมจะลบออกไป ผมบอกว่า เข้าสู่ระบบตรงนี้ที่เขาเขียนว่า hi อะไรเนี่ย ผมจะเขียนว่าเข้าสู่ระบบ login page login page ผมตั้งชื่อว่า login page นะครับ นี่ผมลบออก ตัวคลาสนี้ ลบไปเลย ตรงนี้นะ ลบออกไป ให้เหลือแค่ ตรงนี้ แล้วผมก็เซฟ แต่มันยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำฟอร์ม ฉะนั้นเมื่อเราเพิ่มเพจเข้ามาใหม่เนี่ย เพจตัวนี้เราต้องไปที่ inc ตรงนี้ครับสำคัญ ตรงนี้ ผมก็ต้องเขียนโปรแกรมตรงนี้เพิ่มเข้ามาว่า else if มีถ้า เพจเท่ากับ frm login ก็ให้ return ค่า frm underscore login .php อันนี้เพิ่มเข้ามานะฮะ ตัวนี้เอาไปใช้ยังไงอ่ะเซฟนะครับ ทีนี้เอาตัวนี้ไปใช้ ไปสร้างเมนูไว้ที่หน้า เมนู ตรงที่เป็นเข้าสู่ระบบตรงนี้ฮะ ลิงก์ตรงนี้ ก็จะเป็น index .php เครื่องหมายคำถาม page เท่ากับนี่ชื่อนี้ตรงนี้ ครับ ตรงนี้จะต้องตรงกับอันนี้นะครับ นี่นะเซฟ ลองรันดูฮะปึ๊บ อันนี้ยังไม่ได้กดนะ ถ้าเรากดปุ๊บ นี่มันจะดึงมา มันจะดึงหน้านี้มาดูลิงก์ตัวนี้เป็นหลักนะครับ มันจะดึงมา มันคนละหน้าแล้วนะฮะ ถ้ากดหน้า index นี่มันจะมานี้ อันนี้คือหน้า dash อันนี้คือหน้าเข้าสู่ระบบเนี่ย